ตกหมึกไปอีกรุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ท็อปฮิตมากนะคะของปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาจัดเป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะคะ ได้ราคาพิเศษด้วยนะ ได้ไกด์ฟูจินะคะ ใครที่แบบอยากได้คันตกหมึกงบแบบแบงค์เทา2ใบ เป็นมีตัวเลือกไหนบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ กับคัน OKUMA PRO K1 นะคะ เป็นคันตกหมึกโดยเฉพาะนะคะ squid แบบเด้งเด้งเอ้ยด้ามแบบเด้งเด้งเฮ้ยนะคะ แล้วก็สำคัญคือตัวเนี้ย เป็นคัน spinning นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจไกด์ตัวแรกเขาตั้งใจออกแบบมาให้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นคัน spinning นะคะ เพื่อที่เวลาเราเจอผิดคิวไซส์ใหญ่เนี่ย สายมันจะเพิ่มมาเสียดสีกับตรงไกด์ตัวแรกหนักที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นไกด์ตัวแรกเขาตั้งใจทำมาให้มีความแข็งแรงสูงมาก ตั้งใจคิดมาแล้วนะ ไกด์ฟูจิของแท้นะสแกนได้นะ แค่ชุดไกด์อย่างเดียวก็หลักพันแล้วนะคะ อันนี้ได้ไปทั้งคัน แถมราคาโปรลดกระชากใจอีกนะคะ สายหวดสีสดๆนี่จัดตัวนี้ได้เลย ใครที่มีรอกสีสดๆนะคะจัดคันตัวนี้ได้เลย หวดได้นะคะมา ตัวนี้จะเป็นความยาว 8.6 ฟุต 2 ท่อนนะคะ พกพาสะดวกนะคะ เหยื่อ ที่เหมาะสม เหยื่อตกหมึกที่เหมาะสมคือ 2.0 ถึง 3.5 นะคะนี่ 2.0 ถึง 3.5 นะคะ PE 0.8 ขีด1.5 แล้วข้อสำคัญคือได้ราคาโปรจาก 2,190 เหลือเพียง 1,790 บาทนะคะ ไกด์เป็นไกด์ฟูจิทนน้ำเค็มแน่นอนรองรับสายเอ็นแล้วก็สาย PE คันเป็นคันตกปลาหมึก เพราะฉะนั้นงานทะเลแน่นอนนะจ๊ะลูกค้า มาพร้อมซองคันอย่างดีนะคะนี่ใครที่เป็นแฟนคลับโอคุม่านะคะ ปีที่แล้วเนี่ยหนูจำได้เลยว่าขายอยู่ที่ 2,190 แน่นอนนะคะ มาพร้อมซองอย่างดีนะคะ จัดด่วนวันนี้กับร้านhathaifishing Sukhumvit 85 นะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ค่าส่งครั้งละ 100 บาท คุณชอบหลายรุ่นเลือกส่งพร้อมกันได้นะคะ ทักแอดมินเพจhathaifishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะจ๊ะ ยังมีอีกทั้งหมดมี 6 รุ่น ดูให้จบแล้วทักด่วนนะจ๊ะ